If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า ชวดเก็บชัย เรดแนปจวกอาร์เซนอลฟอร์มหลุดเจ้าพาเลตทำแต้มหล่นในบ้าน เจมี่เรดแนปอดีตนักฟุตบอลชื่อดัง และนักวิเคราะห์เกม กล่าวถึงอาร์เซนอลว่าพวกเขาจะต้องไม่ชะล่าใจจนเกินไป หลังทำได้แค่เสมอกับคริสตัลพาเลซแบบไร้สกอร์ 0-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ตามรายงานจากเดลี่เมล เดอะกันเนอร์กลับมาเก็บชัยชนะ 4 เกมรวด ก่อนจะเปิดบ้านพบกับพาเลซแต่ก็ไม่สามารถรักษาฟอร์มการเล่นไว้ได้อย่างต่อเนื่องทำให้เก็บได้เพียงแต้มเดียวจากผู้มาเยือน โดยอดีตกองกลางของหงแดงและท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ออกมาเตือนลูกทีมของมิเกล อาร์เตต้าว่าพวกเขาจะต้องไม่เล่นแบบชะล่าใจจนเกินไป เหมือนที่แสดงออกมาในเกมล่าสุด เมื่อทีมลงไปตั้งรับ แต่พวกเขามีความเร็วในการเล่นเกมโต้กลับ คุณต้องทำประตูแรกให้ได้ จากนั้นเกมก็จะเปิดมากขึ้น และทำให้คุณมีโอกาสมากขึ้น แต่อาร์เซนอลยังเล่นแบบเดิมๆ คุณต้องให้ปีแอร์ เอมริก โอบามยองครองบอลเพื่อทำอะไรสักอย่าง ส่วนอเลซองเดลากาเซตก็ยังไม่เฉียบคมพอในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา อาร์เซนอลต้องไม่ชะล่าใจจนเกินไป พวกเขาเอาชนะนิวคาสเซิล ไบรตัน และเวสต์บอม และดาร์บี้แมตช์ที่เจอกับเชลซี ซึ่งมันเป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม และเป็นชัยชนะที่สำคัญสำหรับผู้จัดการทีม แต่มันก็เป็นเพราะเชลซีเองก็เล่นโดยขาดความมั่นใจด้วย ณ เวลานี้คุณต้องตรงไปตรงมา และบอกว่ามันยังไม่ดีพอ ในแง่มุมดีๆ ก็คือการกลับมาของโทมัส ปาเต โดยเฉพาะถ้าเขาฟิต แต่วันเหล่านั้นคุณก็ไม่ได้เล่นดีที่สุด ซึ่งต้องอย่าลืมเรื่องนี้ เรดแนปกล่าว สื่อผู้ดีเผย เทพปรือบอกลาเพื่อนร่วมทีมเรียบร้อยแล้ว เมซุตโอซิล แนวรุกทีมอาร์เซนอลได้บอกลาเพื่อนร่วมทีมของเขาแล้วในวันอาทิตย์ หลังจากที่อดีตดาวเตะทีมชาติเยอรมัน เตรียมอำลาเอมิเรตส์สเตเดียมแบบไม่มีค่าตัว เชื่อกันว่าโอซิลบรรลุข้อตกลงกับทีมไอ้ปืนใหญ่ ในการยุติสัญญาของเขาในเดือนนี้ และตัวเขาก็คาดว่าจะเดินทางไปยังตุรกีในเร็ววันนี้ เพื่อบรรลุข้อตกลงย้ายไปยังเฟเนบาเช่ โดยตามรายงานจากเดอะซัน ดาวเตะวัย 32 ปี ที่ไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมของมิเกลอาริต้าตั้งแต่เดือนมีนาคม จะทำการบอกลาเพื่อนร่วมทีมที่ลอนดอนโคนี่ สนามซ้อมของสโมสรในวันอาทิตย์ ซึ่งโอซิลนั้นมีค่าเหนื่อย 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่เอมิเรตสเตเดียมตั้งแต่ปี 2018 และสื่อก็ได้อ้างว่าแนวรุกรายนี้ยอมทิ้งค่าเหนื่อยของเขาเพื่อให้ได้ย้ายทีม ดาวเตะชุดแชมป์โลกนั้นได้ย้ายจากเรอัลมาดริดมาร่วมทีมไอ้ปืนใหญ่ในปี 2013 และได้ทิ้งสถิติยิง 44 ประตูกับอีก 77 แอสซิสต์ในการลงสนาม 254 นัดในทุกรายการเอาไว้ มองตลาดล่าง ปืนใหญ่สนใจ อีวานโทนี่ หากตัดสินใจโละลากาและเอ็ดดี้ช่วงซัมเมอร์หน้า เดลี่เอ็กเพรสสื่ออังกฤษ รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลกำลังจับตามอง อีวานโทนี่ กองหน้าตัวเก่งของสโมสรเบรนท์ฟอร์ด ดาวยิงวัย 24 ปี ซัดให้ปีเตอร์โบโรในลีกวัน 24 ประตูในลีกวันเมื่อซีซั่นก่อน ก่อนที่เขาจะย้ายมาร่วมทีมเบรนท์ฟอร์ดด้วยค่าตัว 5 ล้านปอนด์บวก add-on ที่อาจจะทำให้ค่าตัวของเขาเพิ่มขึ้นเป็น 10 ล้านปอนด์เพื่อทดแทนโอลี่วัตกิน ที่ย้ายไปอยู่กับแอสตันวิลล่าด้วยค่าตัว 28 ล้านปอนด์ โทนี่สามารถทดแทนวัตกินได้แบบไร้รอยต่อ โดยเขาซัดให้เบรนท์ฟอร์ดในเดอะแชมเปี้ยนชิพ 16 ประตูจาก 22 เกม ทำให้ทางอาร์เซนอลกำลังให้ความสนใจ และจับตาฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิด ในช่วงซัมเมอร์หน้า อาร์เซนอลอาจจะมีการพิจารณา อนาคตของอเลซองเดลากาเซตกองหน้าเมืองน้ำหอมที่จะเหลือสัญญากับทีมเป็นปีสุดท้าย เช่นเดียวกับเอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย ก็จะเหลือสัญญากับทีมอีกปีเดียวเช่นกัน สอยบูเอนเดีย และบาซ่าขวางเนโต้ เดวิดออสติน เปิดเผยว่าอาร์เซนอลและเมซุตโอซิล บรรลุข้อตกลงในการยกเลิกสัญญา ซึ่งจะมีผลทันที เป็นการยุติเส้นทางค้าแข้ง 7 ปีครึ่ง ในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมของสตาร์วัย 32 ปี ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผน โอซิลจะเดินทางไปเปิดตัวกับทางเฟเนบาเช่ในสุดสัปดาห์นี้ ในฐานะฟรีเอเย่นต์ ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวดังชาวอิตาเลียน เปิดเผยว่าเมซุตโอซิล จะเซ็นสัญญาเป็นนักเตะใหม่ของเฟเนบาเช่ในวันจันทร์นี้ ตอนนี้อาร์เซนอลมีแผนที่จะปล่อยโซคราติส ปาปาสโทปูลอส ออกไปในอีกไม่กี่วันข้างหน้า และพวกเขาจะเริ่มต้นเดินหน้าในการเซ็นสัญญานักเตะใหม่ เอมี่บูเอนเดีย ทางอาร์เซนอลได้มีการติดต่อกับเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะ และยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับนอริชพิจารณา โรนัลด์ คูมัน ผู้จัดการทีมบาร์เซโลนาออกมายืนยันว่าเนโต้ผู้รักษาประตูมือสองของทีม ได้ขอขึ้นบัญชีย้ายทีมจริง หลังมีข่าวว่าทางอาร์เซนอลต้องการมือกาวแซมบ้าวัย 31 ปี ไปทำหน้าที่สำรองให้กับแบรนเลโน อย่างไรก็ตามคูมันกล่าวว่า มันเป็นเรื่องจริงที่ตัวแทนของเนโต้มาขอทำเรื่องย้ายทีม แต่ทางเราได้ตอบปฏิเสธไป เราต้องการให้ทุกตำแหน่งในทีม มีผู้เล่นที่สามารถทดแทนได้ในทุกตำแหน่ง เอสตาดิโอเดปอร์ติโวรายงานข่าวว่า มอนซี่ผอ.กีฬาของเซบียา กำลังจับตามองสถานการณ์ของลูคาส ตอเรล่ากองกลางของอาร์เซนอลที่ปล่อยตัวมาให้กับทีมตาหมียืมไปใช้งาน แต่ดาวเตะร่างเล็กไม่ค่อยได้รับโอกาสให้ลงเล่นมากนัก ซึ่งทางทีมตาหมีต้องการลดค่าเหนื่อยของทีมลง หลังจากได้ตัวมุซาเดมเบเล่กองหน้าตัวใหม่มาจากโอลิมปิกลียง และทางอาร์เซนอลต้องการมองหาสโมสรอื่นให้กับนักเตะ เพื่อให้ได้ลงเล่นแบบสม่ำเสมอ สกายเยอรมนีรายงานข่าวว่ามาเซลซาบิเซอร์กองกลางทีมชาติออสเตรีย ต้องการย้ายออกจากไลซิกในช่วงซัมเมอร์หน้า โดยเขาไม่สนใจที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีม ที่จะมีจนถึงมิถุนายนปี 2022 โดยกองกลางวัย 26 ปีได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลและท็อตแนมฮอสเปอร์สองทีมดังแห่งเกาะอังกฤษ